บาบูไฮวันนี้เราก็จะพาน้องหม่อนนะคะ มาทำอะไรกันเอ่ยวันนี้
ซื้อประกาศค่ะ
ซื้อปลากัดค่ะ
พี่หยองด้วยพี่หยองมาซื้อ
นี่ค่ะพี่หยอง
ขนาดซื้อประกัดมันยังมาคนเดียวไม่ได้เลยอ่ะ
เราต้องแบกสังขารมาด้วย
เออ แล้วดูตากูดิดูดูเดี๋ยว
เต้น
ไม่ พี่หยองบอกว่าอยากได้ต้นไม้ไงที่นี่มันขายต้นไม้และสัตว์เลี้ยงใช่
อ้าง
อ้าว
ก็ไม่ใช่เลยหรอก ก็ตัวเองก็อยากได้ต้นไม้เหมือนกันแหละ คนคนนี้ก็แบบอยากได้ปลาไง อีกคนนั้นก็อยากได้ อยากได้
ต้นไม้
ผู้ชายก็ผู้ชาย
ต้นไม้
ไม่มีค่ะ มีแต่คนเกย์
ส่วนฉันมาทำไม
โดนลากมา
โดนลากมาด้วย
แต่หล่อนก็เต็มใจมาไม่ต้องพูด
ฉันก็มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กไง แบบว่ามาคอยจ่ายเงิน
นี่ตอนหิวข้าวปะ หิวปะหิวปะ
นี่ค่ะ
สามหวียี่สิบจะมีหวีเดียว
โอ้ยอีบ้า
กูเจ็บ
อะไรเนี่ย
ต่อไปจะเป็นการข้ามถนนที่น่าอันตรายมาก
ไปค่ะ ขอข้ามถนนก่อนนะคะ
ไปค่ะ ขออนุญาตข้ามถนนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ข้ามถนนเสร็จแล้วมาพี่ซี่
มา มาตามมา
ตามนางไปเลยจ้า
คิดชอบ
ไปแม่เดินแม่เดิน
อุ้ยคุยแป๊กอะไรใส่กู
เราก็นัดธีมแบบชิลๆไง
ใช่
ชิลดูเกิบ
ชีวิตนี่คือใส่ชุดนอนมาแล้วนะ กูรับงานเพิ่ม
ไปค่ะแบกปูน
นี่อย่าไปเล่นของ
วิแกต้นไม้คือสวยมาก
พี่หยองดูต้นไม้พี่หยองว่าโดนจะเลยดูหนูค่อยดู
ใครไม่ลาแต่มานิลาค่ะอุ้ยตรงนี้ก็จะแบบโซนเย็นมากเลย
อ้าว หาไม่เจอกูซ่อนดอกหอม
สอนไม่ใช่ซ่อน
อ้าวเหรอ
พุดซ้อน
คุณสอน
พุดซ้อนนะหนึ่ง
มันใหญ่มาก
อุ้ยแก
มาหา
วานมาก็เอาพี่บ่าวรอหนุ่ยนะครับฉันจะพาฉันไปไหน
ก็จะไปไปดูปางไง
เอาหนูบอกให้ไปดูต้นไม้พี่ก่อน
ดูปางเนี่ยดุมดุมดุมดูปางเนี่ยดุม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 
ฉันปวดหัวมากนะ
ทำไม แล้วก็จะทำการเดินต่อไปนะคะ อุ้ยต้นนี้สวย อะไรอ่ะ มันต้นอะไรอ่ะไม่รู้
อ้าวอีเวลชื่ออีเวลรถสุคนมึง ตลกส้มเซ็งส้ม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 เซ็งชามชา
อืม โอเคค่ะ มุกนี้เขาก็เล่นอุ้ยกระบอกเลย
เราต้องซื้อตู้ปลาก่อนนะ
เนี่ยบอกให้เลี้ยงกุ้ง
มีกุ้งนี่ก็สวยนะ
ก็หนูอยากเลี้ยงปลาของออเรนจี้ของเรา
แล้วก็จะมาดูตรูปลานะคะ
ต้องเอาอันเท่าไหนวะ
แหมอีดอกเดี๋ยวก็ถามแฟนกูมีแฟน
กูตาย ก็คือ
เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังสวย
ให้นางถามแฟนก่อนนะคะ สรุปก็เดินกลับไปร้านเดิม ซื้อตู้ก่อนสองอัน
สองอัน
ก็จะซื้อแบบสำสำเร็จรูปใช่ไหม
เปล่าซื้อซื้อแบบนี้
อ้าวไม่ได้สำเร็จรูปอ้าวโอเคค่ะ ก็คือ
อันนี้
ให้พี่เติ้ลไปแต่งให้นะคะ ได้ยังคะ
นี่ไงออยเราคนขายอยู่นะ
ตอนนี้เรากำลังรอไม่ขาดนี่เด้อ
ช่องพีเตอร์นี่คอนเทนต์ทุกอย่างแล้วเนาะ
ใช่ช่องเราคือทำทุกอย่าง
ยันคอนเทนต์ซื้อปลากัด
รายการต่อไปเราจะไปไหน
ฉันไม่ฉันจะเลี้ยงปลาทอง
ไปดูปลาค่ะ
ฉันไม่ฉันไม่เลี้ยงหรอก
เราก็จะไปดูปลาต่อ
ปลากัดอ่ะจิบจิบเด็ด
อุ้ยสวย เราก็มาดูตู้ปลากันนะคะ
มองไปได้สวยมากร้อยหนึ่งไม่เอาเดี๋ยวนี้ดีกว่าห้าสิบบาท
อีสาว อุ้ยดูนอน อุ้ยนอน สรุปน้องสาวฉันเอาตัวนี้นะจ๊ะคืออาหารปลาต่อ
ร้านไหนอ่ะอันนี้เหรอ แล้วมันต้องใส่อะไรเยอะ
มึงอยากใส่แล้วอะ
คนคนจะเลี้ยงไม่รู้ คนไม่เลี้ยงกลับรู้
หกสิบ
อ่ะ
วันนี้เราจะเสียกันไปกี่บาทเลย
อันก็งบสี่ร้อยอ่ะ
ว้าว วันนี้เต็มงบมาสี่ร้อยนะคะทุกคน
เหลือเหลือหกสิบบาทเหลือเจ็ดสิบ
Nope. เหลืออยู่ เหลืออยู่เจ็ดสิบบาท
ต้นต้นไม้ต้นละต้น เอาน้ำเงินก็ได้
พี่แต่ว่าหนูมีงบสามหกสิบบาท
เอามาคนละสามสิบ
เข้ามา
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวป่าจ่าย เดี๋ยวค่อยค่อยคิดเงินคืน
คนละสามสิบนะ
เอาไงถ้างั้นก็เอาเต็มที่เลยแล้วก็ไปเก็บเงินที่พี่เตอร์แล้วพี่เตอร์ก็ค่อยมา เอาเงินที่หนูอีกทีหนึ่งอ่ะหนูไปไง
อยากได้สวยหรืออยากได้ไงเราอะ
สวย
ได้
สวย โอเคนะคะท่านผู้ชม
งบไม่อั้นใช่ไหม
เอ้ย
ไป
เกินไปมุ้ย
อีบ้าเราจะเอาไปทางแพงก็ไม่ได้นะ
อ่ะก็บอกอยากได้สวยงบไม่อั้นก็หยิบแบงค์ฮาตาก้าอะไรไงเธอเธอถือกล้อง
เอามาเอาเดี๋ยวหนูถือให้ คนนึงแต่งโทนร้อนนะคะ แล้วคนนึงก็แต่งโทนเย็น ไป ได้ละ
ไปเสียเงินต่อจ้า เราก็จะไปเอ่มซื้อหินต่อ
หัวหินอะไรเราไปเกาะสมุย
ไม่ไม่เราจะไปซื้อหิน
อ๋อ
ซื้อหินให้ปลาไม่ได้บอกว่าจะไปหัวหินหนู ก็คือจะซื้อปลากัดไปปล่อยหัวหินว่าซ่าน
ไม่ไงได้ยินว่าจะไปหัวหินก็แบบคลิปที่เรานัดกันไว้คือเราจะไปเกาะสมุยไง
โอเคจ้า แล้วก็พานอนไปเกาะสมุยเลยวิตัวอะไรนี่
ไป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 
ไปน้องสาวเดี๋ยวพี่พาเดี๋ยวพี่จะพาเธอไปเก็บปูสีชวนที่ทะเล
มันน่ะ มันน่าเลี้ยงมากเลยนะ มอน เอาใช้หิน
ตอนนี้เราก็มาเจอร้านหินแล้วนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เจ๊อยากไปยินวันนี้เราต้องแบบหินมันเยอะมากเลยอะความสวยนี้เราจะแบบ เอาสีเนียนๆเนาะนี่ค่ะ คนคนเลี้ยงปลานั่งอยู่พูดนะคะ จะไปไหนต่อคะ
บ้านสิ
ถ้างั้นถ้าพี่บอกว่าทำไมถึงแบบว่าบอกว่าซื้อตัวไหนมาก็บอกไปว่า เลือกตัวที่สวยที่สุดในร้านมาแล้ว
ลูกตัวที่สวยที่สุดในร้านมาแล้วก็คือก็เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
กลับบ้านทางไหนพี่อยากไม่ซื้อต้นไม้เหรอ
ไม่ซื้อ
เว้ยเราจะไม่ไปหาอะไรกินก่อนเหรอ
หาอะไรกินอ่ะ
ไปกินบ้านไหม จะสั่งของมากินที่บ้านไหมพี่
เออ
ไปเริ่ม
ต้นกระบองเพชร
อุ้ยแกมีความแบบเอลซ่าพิกซี่อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยอ่ะอุ้ยนี่ก็งามวันนู้นก็งาม นี่ก็งาม
งามขนาด
งามขนาด
มีของต้องก็ต้องมีสา
มีห้องก็ต้องมีสากอุ้ยนี่ชอบอ่ะธรรมชาติเวอร์ย้ายบ้านมาอยู่ดีได้ไหม
นอนข้างทางอ่ะแล้วก็เดินเล่นทุกวัน
ที่นี่มันทางไก่ต้นไม้
เอาชหนูฝั่งยางเดี๋ยวรถต่ำดาก
ตำโลด
ตั้มมันโหลด
มีก้อนเมฆสวยมาก
มันก็เลยก็เลยรู้หัวใจ
ก้อนเมฆเป็นรูปหัวใจ
แล้วหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ฉันไม่ได้เอ่ยนะ คนที่เอ่ยคือเจมส์
โอ้ยหีห่วย
นะคะ
แบบไม่เห็นความเป็นรูปหัวใจเลยบอกก้อนเมฆเป็นรูปหัวใจงง
พูดเลยค่ะ มาสั่งน้ำแบบ นี่ก็จะเป็นของ
ลืมแล้ว ต้องซื้อที่ตักปลาด้วยเหรอ
ของพลุงพลังของน้อง
เอาไว้แบบเปลี่ยนน้ำอะไรเงี้ยมึงจะใช้มือควานเหรอ
นี่แกมี
เอาพี่หนูยังไม่ซื้อเลย
เอ้ย มีปลาปลาอันนี้
พี่วิ่งไปซื้อที่ไหนได้บ้างอ่ะ
ร้านตายปลาไปซื้อดิ
โอ้ my god
พี่ต้องขอตังค์หน่อย
ขอตายฉันอีกแล้ว เราต้องกลับไปไหนนะ
ไปเอาที่ช้อนปลา
ไปที่ซ่อนปลาสู
เขาเรียกว่าอะไรกระชอน
กระชอนหรือสวิงก็ไม่รู้อะ
อ่ะมันอันเล็กๆเองนะ
อะไรกระชอน ใช่ไหม
มั้ง
มั้ง ตอนนี้ก็คืออยู่บนรถแล้ว
เป็นปลากระป๋อง
มีปลากระป๋องสามแม่ครัว
สั่ง
อันนี้ปลาซิว อันนั้นปลาอะไรปลาสวายอันนั้นปลาวานนะคะ เดี๋ยวจะไปประกอบไปเจอเออแมมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
เราจะดูผู้ชาย
หันพืบกันหมดเลย
สบายดีตอนนี้แล้วก็นี่คือตู้ปลา เราจะทำการจัดนะคะในการจัดไฟเราจะทำไงคะ
ว่ายังไง ว่ายังไง
สัตว์ตัวป่า
จัดตู้ปลาอ่ะ แล้วนี่ก็จะแบบเตรียมอุปกรณ์ของดิฉัน ตู้น้องเนาะไม่ใช่ของเขา นี่อันนี้ก็จะเป็นตู้ของเติ้ลจะจัดเฮ้ยเฮ้ยแบบไม่ได้ค่ะพูด นี่เป็นตัวนี้แกมันจะมีความแบบ เออเอลซ่าอะไรอย่างนี้ อีกอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนี่ชอบไหมอะมีความเป็นกาแล็กซี่เห็นไหม
เปล่าเกย์ชอบ
เออ นั่นแหละ ชอบ ทุกคนชอบ ฉันก็ชอบ แล้วของพี่หยองนะ พี่หยอง พี่หยองหยิบมาซี
หยิบเองไม่เป็นเหรอ
โอ้ยไปสีบาทตามมือข่อย นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบสีส้ม เพราะว่าปลาของตู้พี่หยองจะเป็นปลาสีอะไร
สีน้ำเงิน
ปลาของตู้พี่หยองจะเป็นสีน้ำเงิน ของตู้เติ้ลจะเป็นสีอะไรนะ ของตู้ฉันจะเป็นสีอะไรนะป้า
สีแดง
สีแดงนะคะ สีแดงก็แบบ
ไม่สีแดง
สีแดง
ไม่แดง
แดง
ไม่ลิ้นแดง
แดง
ลิ้นต้องออกแดง
แดง
ไม่ต้องห่องเลยแดงแลบออกมาแลบออกมาแล้วเอาปลาใส่
อ๋อไง
นี่เราจะมาอวดปลาก่อนเราอวดปลาบ้านเราแรงมากพายุเข้าเลย
แทนแสดง
แล้วมาเรามาหยิบกันว่าเราจะได้ตัวเดียวกันตัวที่เราเลือกกันไหม
ก็คนละตัวไปเลยสิคะ
หนึ่งสองสามแกะ
อะไรก็แบบเป็น
โอ้ยได้ได้ถูกตัวด้วย
ใช่ เอ้ยนี่ให้ดูน้องปลาเนาะ
อ่า
เห็นว่าแก
ไม่เห็น
เนี่ยอันเนี้ยจะมีความเป็นน้ำเงิน ตรงน้ำเงินแบบเป็นแดงจริตจริตแดงไหน
อืม
จริตของแดงไหน ส่วนของพี่หยงก็จะเป็นสีน้ำเงินเห็นปะวันนี้น่าสวยมาก
ไม่รู้เลยในเล็บในปลาไหนเด่นกว่ากัน เล็บก็ด้วน
อุ้ยนี่สีสวยสวย
อ่าเราเราจะมาใกล้กันเราจะไม่แผ่ห่างให้ดูกันนะ
อันนี้ต้องทำอะไรอย่างนี้
โอ้ยดอกจับต้มกินซะไม่ไม่สู้
นี่เกมันมันงามขนาด
ไม่มันคือขนตา มันคือขนคิ้วเราต้องมาขอ
อืมแล้วมันเอามาทัดหูหรือเปล่า ดอกชบา ดอกจำปีจำปาอะไรอย่างนี้
เนี่ยนะ
ว่าจะไหนก็
ไม่อยากก็
ไอ้ยังก็
ไม่เอา
ว่าจะกินแกงหอย
ไม่กินหอยกินคุย
ไม่น่า
เออ
อุ้ยมันเลิศนะ เราก็จะใส่น้ำลงไปเลยใช่ไหม
การใส่น้ำให้กระเด็นคือการใช้ถุงพลาสติกรองเอาหลอดมาอันหนึ่ง
ปลาบ้านไฮโซเฮดจะไหนเจ้า โอ้ my gosh
เดินทำได้บอ
ทำไมเธอต้องทำทุกอย่างอ่ะ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นพี่ต้นดูดี
อ๋อ โอเคค่ะ นี่เพื่อนใส่จังสี่แหมน้ำมันสีบันไดบ่คุณ
ๆเปล่าจ้ะหินจะได้ไม่กระเจิงจ้ะ
yes หินจะได้ไม่กระเจิง เจ๋งแจ๋ว สวัสดีครับผมมิกกี้เมาส์
อย่าลืมอันนี้สิ
วุ่นวายมาก
ใส่ด้วยเหรอ
ใช่ใส่แค่หัวนิ้วโป้ง
ใส่เลยเหรอ
มันคือ
ใบหูกวาง
กัญชาปลา
กัญชาปลาก็คือใบหูกวาง
กันไกรกับมีดก็ได้
ใบหูอะไรก็ไม่รู้
พี่มันเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
เปิดได้สิแตกมันสิสู
มันไกล
ใส่แม่เอามาเบิง
มันเปิดได้มันซีน
มันซี
มันอยู่เลย
น
เจ็บมือกูไม่ฉีกหรอกนะ ให้คนเขามีแรงฉีกไป เออเขากูบอกอยู่ว่าให้คนเขามีแรงฉีกไป
นี่ไงพี่กันไกลอยู่ข้างพี่เติ้ลเนี่ย
เออ ไม่รู้เรื่องเลย
โง่ชิบหาย
อ่ะ ก็เสร็จแล้วเนาะ นี่จะพามาเบิงสมใกล้ๆนะคะ และก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปปลากัด story
Story
story ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็แบบ กดไลค์ให้ฉันด้วย
กดแชร์
กดแชร์ด้วย
กด subscribe ก็ฝากไอจีฝากเฟซติ้ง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 ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ bye bye